สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาสำรวจเรื่องที่เอ่อกำลังเป็นที่พูดถึงกันเยอะเลย ก็คือ AI กับภาคเกษตรกรรมไทย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะคะ เพราะ AI เนี่ยไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้ว มันเริ่มเข้ามามีบทบาทจริง ๆ แล้วในไร่นา ในโรงงานแปรรูป
ใช่ครับ ซึ่งข้อมูลที่เราดูกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยนะ ทั้งบทวิเคราะห์ รายงานโครงการ วิจัย หรือแม้แต่มุมมองเรื่องความเสี่ยง
ค่ะ เป้าหมายเราก็คืออยากจะกลั่นกรองออกมาให้เห็นภาพชัดๆ ว่า เออ AI มันเข้ามาช่วยเกษตรกรไทยยังไงได้บ้าง มีเคสไหนน่าสนใจ แล้วก็มีอะไรที่เราต้องระวังกันเป็นพิเศษ
ครับผม เพราะอย่างที่รู้กันว่าเกษตรนี่สำคัญกับไทยมาก ๆ แต่เอ่อผลผลิตต่อไร่เราก็ยังอาจจะไม่ได้สูงเท่าบางประเทศ AI นี้พอจะเป็นความหวังได้ไหมครับ
มีศักยภาพสูงมากเลยค่ะ AI เนี่ยช่วยได้หลายอย่างมาก ตั้งแต่เรื่องพื้นฐานอย่างการจัดการดิน จัดการน้ำ การให้ปุ๋ย คือมันจะแม่นยำขึ้นเยอะ
อ๋อ คือดูตามสภาพจริงเลยไม่ใช่แบบเหวี่ยงแหวเหมือนเมื่อก่อน
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็มีเรื่องการใช้ภาพถ่ายดาวเทียมหรือโดรน มาช่วยวิเคราะห์วางแผนเพาะปลูก หรือแม้แต่ตรวจหาโรค อย่างที่อินเดียเขาก็มีใช้ตรวจโรคในกล้วยได้เร็วขึ้น
อืม พวกศัตรูพืชอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือเพื่อเพิ่มผลผลิตแล้วก็ลดต้นทุนที่ไม่จำเป็นลงไป
แล้วในบ้านเราล่ะครับ มีตัวอย่างที่แบบจับต้องได้เห็นผลจริง ๆ บ้างหรือยังครับ
มีค่ะ มีโครงการที่น่าสนใจอย่างของ Listen Field ที่เขาทำร่วมกับคูโบต้านะคะ ใช้ AI ควบคุมเครื่องจักรในนาข้าวเลย
ที่ไหนนะครับนั่น
ทำที่ฉะเชิงเทรากับสระแก้วค่ะ ทำมา สอง ปีแล้ว ผลคือลดปุ๋ยไปได้ตั้ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์
โห สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่เยอะนะฮะ คิดเป็นเงินก็
ใช่ค่ะ ประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อไร่ แล้วที่สำคัญคือผลผลิตก็เพิ่มขึ้นด้วยอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน คิดเป็นรายได้ก็เพิ่มมาอีกราวๆ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อไร่
โอ้โห ตัวเลขชัดเจนมาก ลดต้นทุนเพิ่มรายได้จริงๆ
ชัดเจนเลยค่ะ
แต่ทีนี้เอ่อมันเป็นโมเดลที่ดูจะใช้เทคโนโลยีเยอะเหมือนกันนะครับ เกษตรกรรายย่อยทั่วไปเนี่ย การเข้าถึงจะเป็นประเด็นไหมครับ
เป็นประเด็นสำคัญเลยค่ะ เรื่องการเข้าถึงเทคโนโลยีเนี่ย แต่ก็มีความพยายามจะทำให้มันง่ายขึ้นนะคะ อย่างของกรมวิชาการเกษตร เขาก็ทำ AI Chatbot ผ่าน ไลน์
อ๋อ ที่เป็น ไลน์ โอ เอ ชื่อ แอท ดูแชท ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตัวนั้นเลย เกษตรกรก็ถามข้อมูลวิจัยเรื่องทุเรียน มันสำปะหลัง โรคแมลงปุ๋ย ถามตอบได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย แล้วก็มีวิเคราะห์ภาพเบื้องต้นได้ด้วย
อืม ก็น่าจะช่วยได้เยอะเลยสำหรับรายย่อย
ถือเป็นก้าวที่ดีค่ะ ที่จะเอา AI มาให้ใกล้ชิดเกษตรกรมากขึ้น
แล้วไม่ใช่แค่พืชนะครับ รู้สึกว่าปศุสัตว์ก็เริ่มมีการนำมาใช้เหมือนกัน
มีค่ะ มีงานวิจัยอย่างของมราชภัฏนครปฐมเขาพัฒนาฟาร์มไก่ smart ใช้พวกอุปกรณ์ ไอ โอ ที
ไอ โอ ที นี่คือพวกอุปกรณ์ที่เชื่อมเน็ตได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พวกเซ็นเซอร์ต่างๆ ที่เชื่อมเน็ต แล้วก็ควบคุมผ่านแอปได้เลย จะเปิดปิดไฟ พัดลม หรือระบบให้อาหารอัตโนมัติ แล้วก็บันทึกข้อมูลอุณหภูมิ ความชื้นไว้ดูย้อนหลังได้
เจ๋งเลยครับ กลับมาที่ภาพใหญ่หน่อย การที่เราเอา เอ ไอ มาใช้ในเกษตรแบบเนี้ย มันจะส่งผลต่อเศรษฐกิจโดยรวมยังไงบ้างครับ โดยเฉพาะเรื่องการค้ากับจีนที่เราเหมือนจะขาดดุลเขาอยู่เยอะ
อืม เป็นมุมที่น่าคิดนะคะ คือไทยเราเนี่ยส่งออกอาหารเป็นอันดับ สิบเจ็ด ของโลก แต่จีนนี่เขานำเข้าอาหารอันดับหนึ่งเลยนะ
ต่างกันเยอะเหมือนกัน
ใช่ค่ะ การที่เราใช้ เอ ไอ มาเพิ่มความสามารถในการแข่งขันด้านเกษตรและอาหาร ซึ่งเป็นจุดแข็งของเราอยู่แล้วเนี่ย มันก็อาจจะเป็นเหมือนอาวุธลับช่วยลดช่องว่างตรงนั้นได้
แต่ก็คงต้องผสมผสานกับความรู้เดิมๆของเราด้วย
แน่นอนค่ะ ภูมิปัญญาท้องถิ่นกับเทคโนโลยีใหม่ต้องไปด้วยกัน
แล้วถ้ามองไปที่ต่างประเทศล่ะครับ เขาใช้ เอ ไอ ในเกษตรไปถึงขั้นไหนแล้ว มีอะไรที่ล้ำกว่าเรามากๆไหม
ต่างประเทศจะเห็นชัดเรื่องการใช้ในกระบวนการแปรรูปค่ะ อย่างเช่น การใช้เซ็นเซอร์หลาย ๆ แบบ ทั้งภาพ สี แสงอินฟราเรด หรือแม้แต่เอ็กซเรย์มาช่วยคัดแยกวัตถุดิบให้แม่นยำขึ้น
อ๋อ คัดเกรด คัดขนาดอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ หรือการใช้หุ่นยนต์ในงานที่ต้องทำซ้ำ ๆ หรืออันตราย อย่างการชำแหละเนื้อสัตว์ หรือระบบตรวจสุขอนามัยในโรงงาน
แล้วพวกหุ่นยนต์ในไร่ในฟาร์มเลยล่ะครับ ที่เคยเห็นข่าวแวบ
มีค่ะ มีเยอะเลย อย่าง Blue River ที่มีเทคโนโลยี See and Spray พ่นยาเฉพาะจุดที่เป็นวัชพืช หรือ Harvest CROO ที่เป็นหุ่นยนต์เก็บเกี่ยว ทำงานได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
โอ้โห ทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
ใช่ค่ะ หรือที่ญี่ปุ่นก็ใช้เครื่องจักรกลที่ควบคุมด้วย จี พี เอส แม่นยำสูง แต่มีเคสที่น่าสนใจมากคือฟาร์มสตรอเบอรี่ Rajacek ที่เช็กเกีย
สตรอเบอรี่เขามีอะไรพิเศษครับ
เขาใช้หุ่นยนต์ชื่อ Frefbot ค่ะ มี สอง แบบ แบบ Scout เอาไว้ตรวจดูความสุกคุณภาพ ส่วนแบบ Harvester เนี่ยเอาไว้เก็บเลย เก็บได้ชั่วโมงละ ยี่สิบห้า กิโลกรัม
ยี่สิบห้า โลต่อชั่วโมง นี่มันใกล้เคียงคนงานเลยนะนั่น
ใช่ค่ะ ใกล้เคียงมาก แล้วที่ล้ำไปกว่านั้นคือ เขาฝึกหุ่นยนต์พวกนี้ในโลกจำลองดิจิตอลหรือ digital twin ก่อนด้วย
ฝึกในโลกจำลอง ฝึกยังไงครับ มันช่วยอะไรได้บ้าง
ก็คือเขาสร้างสภาพแวดล้อมเสมือนจริงของฟาร์มขึ้นมาในคอมพิวเตอร์เลยค่ะ แล้วให้ เอ ไอ ของหุ่นยนต์เนี่ยเรียนรู้ทดลองทำงานในนั้นก่อน ปลอดภัยกว่า เร็วกว่าเยอะ ก่อนจะเอาไปใช้จริง
อ๋อ เหมือนซ้อมก่อนลงสนามจริง
ประมาณนั้นเลยค่ะ มันช่วยลดเวลาลดต้นทุนพัฒนาไปได้มหาศาลเลย แล้วก็แก้ปัญหาขาดแคลนแรงงานได้ดี แถมยังช่วยให้ทำเกษตรแม่นยำปลอดสารเคมีได้ง่ายขึ้นด้วย
ฟังดูมีแต่เรื่องดีๆ นะครับเนี่ย แต่ก็นั่นแหละทุกเทคโนโลยีมันก็เหมือนดาบสองคม มีประโยชน์แล้วก็ต้องมีความเสี่ยง แล้ว เอ ไอ ในภาคเกษตรนี่ความเสี่ยงหลักๆ คืออะไรครับ
เรื่องใหญ่สุดก็น่าจะเป็นภัยคุกคามทางไซเบอร์ค่ะ เพราะพอทุกอย่างมันเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตหมด ทั้งเซ็นเซอร์ ระบบน้ำ โดรน หุ่นยนต์ มันก็กลายเป็นเป้าหมายได้
หมายถึง แฮกเกอร์อาจจะเข้ามาป่วนได้
ใช่ค่ะ ตั้งแต่ระดับเบาๆ อย่างบิดเบือนข้อมูลที่เซ็นเซอร์วัดได้ ไปจนถึงขั้นร้ายแรงคือสั่งปิดระบบน้ำ สั่งให้โดรนทำงานผิดพลาด หรือควบคุมหุ่นยนต์ไปเลยก็ได้ สร้างความเสียหายได้เยอะมาก
อืม น่ากลัวเหมือนกันนะ แล้วไอ้การทดสอบเจาะระบบหรือ penetration testing ที่เขาพูดพูดกันเนี่ย มันจำเป็นแค่ไหนครับ
จำเป็นมากค่ะ มันเหมือนเราจ้างแฮกเกอร์ฝ่ายดี มาลองพยายามเจาะระบบของเราเอง เพื่อหาว่ามีช่องโหว่ตรงไหน แล้วก็รีบอุดก่อนที่แฮกเกอร์ตัวจริงจะมาเจอ
อ๋อ เหมือนตรวจสุขภาพระบบความปลอดภัย
หมั่นเสมอ
นอกจากเรื่องไซเบอร์แล้ว มีความเสี่ยงด้านอื่นอีกไหมครับ เช่น สิ่งแวดล้อมหรือสังคม
มีค่ะ ด้านสิ่งแวดล้อมก็ต้องระวัง คือ เอ ไอ บางทีมันอาจจะถูกตั้งโปรแกรมให้เน้นแต่ผลผลิตสูงสุดในระยะสั้น จนอาจจะแนะนำให้ใช้ปุ๋ยเคมีหรือยาฆ่าแมลงเยอะเกินไป
ซึ่งระยะยาวมันก็ไม่ดีต่อดินต่อระบบนิเวศ
ถูกต้องค่ะ มันอาจจะส่งผลเสียต่อดินน้ำในระยะยาวได้ การออกแบบ เอ ไอ เลยต้องคำนึงถึงความยั่งยืนด้วย อาจจะต้องมีนักนิเวศวิทยามาช่วยออกแบบ
ส่วนด้านสังคม อันนี้น่าจะเห็นภาพชัด ก็คือเรื่องความเหลื่อมล้ำใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เกษตรกรรายย่อยที่อาจจะทุนน้อย หรืออยู่ในพื้นที่ที่อินเทอร์เน็ตยังเข้าไม่ถึง ก็อาจจะเข้าไม่ถึงเทคโนโลยีพวกนี้ทำให้ช่องว่างระหว่างรายใหญ่กับรายย่อยมันกว้างขึ้นไปอีก
ครับ ก็สรุปได้ว่า เอ ไอ นี่เป็นเครื่องมือที่เอ่อศักยภาพสูงมากจริง ๆ นะครับ สามารถเข้ามาช่วยพลิกโฉมเกษตรไทยได้เลย ทั้งในแง่ประสิทธิภาพ ลดต้นทุน เพิ่มความสามารถในการแข่งขัน
ใช่ค่ะ ทั้งตัวอย่างในไทยและต่างประเทศก็ชี้ไปทางนั้น แต่อย่างที่คุยกัน มันก็มีความท้าทาย มีความเสี่ยงที่เราต้องจัดการอย่างรอบคอบเหมือนกัน
ถูกต้องครับ การนำมาใช้ก็ต้องมองให้รอบด้านจริง
ค่ะ ต้องหาสมดุลให้เจอ
ๆ ครับ ก็น่าคิดต่อนะครับว่าเราจะสร้างสมดุลที่ว่านี้ได้อย่างไร ระหว่างการเร่งพัฒนาเทคโนโลยีให้ก้าวหน้า กับการป้องกันความเสี่ยงทางไซเบอร์ การดูแลสิ่งแวดล้อมในระยะยาว และที่สำคัญเลยคือ จะทำยังไงให้เกษตรกรทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะรายเล็กรายใหญ่ สามารถเข้าถึงและได้รับประโยชน์จากยุคเกษตรดิจิทัลนี้ไปพร้อม ๆ กันได้อย่างแท้จริง
เป็นคำถามสำคัญทิ้งท้ายเลยค่ะ ที่เราคงต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไป